สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพับเหรียญโปรยทานนะคะ ตั้งชื่อให้ว่าดอกรุ่งฤดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมริบบิ้นเบอร์2 ความยาวอยู่ที่ 100 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น พับแบ่งให้ปลายด้านหนึ่งยาวกว่าเล็กน้อย และก็ตัดปลายออกทั้งสองข้างนะคะ เราจะหันด้านยาวขึ้นนะคะ นำเส้นที่ 1 ตั้งไว้ เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 ส่วนเส้นที่ 4 ก็สอดเข้าไปในช่องที่ 1แล้วก็เอาเส้นที่ 3 เข้าไปในช่องที่ 4 นะคะ แล้วก็ดึงให้มันกระชับ เสร็จแล้วเราก็จะทำฐานแปดนะคะ โดยการนำเส้นล่างขวาพาดขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็พาดทบกันไปมาอย่างนี้นะคะ ไปฝั่งตรงข้าม จนเส้นสุดท้ายเราค่อยสอดล็อกริบบิ้นนะคะ พอได้ฐานแปดแล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นผลส้ม โดยใช้ริบบิ้นเส้นไหนเริ่มก่อนก็ได้นะคะ เป็นเส้นที่ 1แล้วก็เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ก็ทับเส้นที่ 3 ต่อไปเราก็จะปล่อยเส้นที่ 1 ลงมาเอาเส้นที่ 5 ขึ้นไปทับเส้นที่ 4 เส้นที่ 2 ลงมาเอาเส้นที่ 6 ขึ้นไปทับ แล้วก็เอาเส้นที่ 3 ลงมาเอาเส้นที่ 7 ขึ้นไปทับ แล้วก็เอาเส้นที่ 4 ลงมาเอาเส้นที่ 8 ขึ้นไปทับ เราจะเห็นว่าเส้นด้านล่างไม่มีแล้วเราก็ปล่อยเส้นที่ 5 ลงไปเลยนะคะ ส่วนเส้นที่ 6 ก็สอดเข้าไปอีกช่องหนึ่ง ส่วนเส้นที่ 7 ก็สอดผ่านช่องที่ 6 แล้วก็ให้มันเฉียงออกไปอีกช่องหนึ่งนะคะ เส้นที่ 8 ก็เหมือนกันนะคะ สอดผ่าน 2 ช่องเมื่อกี้ เป็นเส้นที่ 6 เส้นที่ 7 แล้วก็เฉียงออกอีกช่องหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงให้มันกระชับนะคะ ต่อไปเราจะพลิกมาด้านนี้นะคะ เราจะทำการพาดผ่าน 3 เส้นนะคะ โดยเราจะพาดผ่าน 3 เส้นทางฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเห็นว่าริบบิ้นเหลืออยู่ 3 เส้นนะคะ เราก็ทำการสอด โดยเส้นแรกมาสอดอยู่ในช่องแรกนี้นะคะ เส้นต่อมาเราก็สอดผ่านช่องเมื่อกี้แต่ให้มันเฉียงออกอีกช่องหนึ่ง จนเส้นสุดท้ายเราก็ให้ผ่าน2ช่องเมื่อกี้ให้มันเฉียงออกไปอีกช่องหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงให้มันกระชับด้วยนะคะ พอดึงกระชับเสร็จแล้วเราก็พลิกมาด้านนี้นะคะ ทำการล็อกริบบิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยสอดริบบิ้นตามช่องมาเลยนะคะ ทำวนไปจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ
Invincible.
แล้วเราก็ใส่เหรียญตอนนี้เลยนะคะ โปรยทานตัวนี้เราจะใส่เหรียญทีหลังไม่ได้นะคะ พอใส่เหรียญเสร็จแล้วเราก็ดึงให้มันกระชับอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกมาด้านนี้นะคะ เราจะเริ่มทำกลีบชั้นแรกโดยการพับเป็นรูปกลวยอย่างนี้นะคะ ส่วนปลายริบบิ้นเราก็สอดลง อยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะ ทำวนไปจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ พอทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็จับปลายริบบิ้นเลยนะคะ จับปลายริบบิ้นของตัวมัน แล้วก็สอดลงด้านล่างอย่างนี้นะคะ ทำตามคลิปเลยนะคะ พอสอดครบเสร็จแล้วเราก็จะทำกลีบอีกรอบหนึ่งแล้วก็สอดปลายริบบิ้นเข้าไปในช่องถัดไปอย่างนี้นะคะ สอดขึ้นไปเลย ทำวนไปจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ
Like a Hellcat.
ต่อไปเราจะทำกลีบด้านนอกนะคะ โดยการจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็บิดริบบิ้น จับปลายริบบิ้นสอดเข้าไปด้านล่างอย่างนี้นะคะ ทำตามคลิปเลยนะคะ ทำวนไปจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ พอทำเสร็จแล้วเราก็จัดกลีบด้วยนะคะ ให้มันเท่าๆกัน พอเราจัดกลีบเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเก็บปลายริบบิ้นเลยนะคะ โดยสอดปลายริบบิ้นเข้าไปในช่องอย่างนี้นะคะ ทำวนไปจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ พอสอดครบเสร็จแล้วเราก็ตัดแต่งให้มันสวยงามเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานดอกรุ่งฤดี ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ